มอเตอร์โชว์ปี 2025 ชั่วโมงแรก คนแห่เข้ามาดูบูธแทบแตก มียี่ห้อไหนบูธแตกแล้วบ้างไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาเดินในบรรยากาศของงานมอเตอร์โชว์ปี 2025 ในวันแรกนะครับ อันนี้คือชั่วโมงแรกเลยนะ ที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปนะครับ ลูกค้าทั่วไปเข้ามาดูเข้ามาเลือกซื้อในมอเตอร์โชว์ปี 2025 นะฮะตรงนี้ต้องใช้คำว่านะฮะโชว์รูมไม่หลายโชว์รูมแทบแตกเพื่อนสมาชิกครับเนี่ยฮะเพื่อนสมาชิกจะเห็นนะ ตอนนี้ผมอยู่บนทางเดินนะครับ แล้วบูธได้หลายบูธตอนนี้นะครับ โอ้โห คนแน่นมากนะฮะเพราะว่าในปีนี้ทางด้านมอเตอร์โชว์ปี 2025 นะฮะ มีรถที่ปรับราคาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถอเนกประสงค์นะฮะ ในกลุ่มของรถ EV เนี่ย น่าใช้แทบทุกรุ่นนะฮะ แล้วก็มีรถฝั่งของรถญี่ปุ่นนะครับ ที่ยังคงมีคนเข้าไปดูอย่างต่อเนื่อง วันนี้กันเลสซิ่งก็เลยจะพามาดูนะฮะว่ามีบูธไหนนะครับที่ต้องขออนุญาตใช้คำว่าอย่างนี้ บูธแตกนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวพาไปดูไล่ไปดูแต่ละบูธกันเลยแล้วกันนะครับ มาดูทางด้านบูธดีพอนะฮะเพื่อนสมาชิกจะเห็นนะฮะด้านหลังนะครับโอ้โหคนเยอะแบบสุดๆ ต้องใช้คำว่าบูธแตกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าทางด้านของดีพอเนี่ยเปิดตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็คือดีพอ S05 นะครับราคาเปิดตัวเร้าใจมาก 790,000 เท่านั้นนะฮะโอ้โหและเทคโนโลยีมาแบบโหดด้วยเพราะว่าเขามีอีกตัวหนึ่งนะเป็น REEV ตัวท็อปสูงสุดราคาไม่ข้ามล้านนะครับคนก็เลยเต็มอย่างที่เห็นนี่แหละฮะแล้วตอนนี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ผมยืนอีกฝั่งหนึ่งเลยนะผมยืนอีกฝั่งหนึ่งของบูธเลยนะครับเพราะว่าไปยืนตรงนั้นไม่ได้แล้วคนเต็มแล้วนะครับทางด้านของดิฟพอถ้าเกิดเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะสนใจดิฟพอตอนนี้โอ้โหมีคนมุงดูทุกรุ่นนะฮะและแจ่มทุกรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวไปดูบูธอื่นกันนะฮะว่าบูธอื่นเนี่ยจะมีบูธไหนที่บูธแตกกันบ้างในวันนี้นะครับ และทีนี้มาดูบูธโตโยต้าบ้างนะครับบูธโตโยต้าถือว่าเป็นบูธที่คนเยอะเสมอนี่คือชั่วโมงแรกเพื่อนสมาชิกนี่คือชั่วโมงแรกในงานมอเตอร์โชว์ปี 2025 เพื่อนสมาชิกจะเห็นนะฮะชั่วโมงแรกคนเต็มแล้วนะฮะบูธโตโยต้านะครับมาดูกันแบบโอ้โหเพียบเลยนะฮะโตโยต้าปีนี้มีตัวโหดหลายตัวนะครับมาครบเลยโตโยต้ายาริสเอทีฟโตโยต้ายาริสแฮนด์แบ็กนะฮะโตโยต้าไฮลักซ์รีโวแล้วก็อื่นๆฟอร์จูนโอ้โหมากันเพียบเลยนะครับโปรโมชั่นโหดซะด้วยปีนี้และที่สำคัญเพื่อนสมาชิกจะเห็นนะฮะว่าอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังการเลสซิ่งเนี่ยจะเป็นที่เอาไว้เซ็นสัญญาของโตโยต้าปีนี้บูธโตโยต้าจัดที่ไว้เซ็นสัญญาใจมากและตอนนี้เป็นแค่ชั่วโมงแรกนะฮะเพื่อนสมาชิกจะเห็นนะว่าด้านหลังเริ่มมีการเซ็นสัญญาแล้วสักหน่อยนะส่วนใหญ่นะครับบูธโตโยต้าเนี่ยเวลาเซ็นสัญญากันนะครับจะแทบไม่มีที่ให้นั่งไว้อย่างนั้นนะครับนี่คือความมหัศจรรย์ของโตโยต้าชั่วโมงแรกนะฮะเดี๋ยววันหลังการซิ่งจะพามาดูแล้วกันว่าบูธโตโยต้านะถ้าเป็นช่วงวันหยุดเนี่ยคนจะยิ่งเยอะกว่านี้ตอนนี้คนเริ่มเข้ามาแบบอย่างมากแล้วนะครับและทีนี้มาดูบูธ BYD บ้างนะครับบูธ BYD ต้องบอกว่าบูธนี้คือบูธแห่งพระเอกเลยนะฮะเพราะว่า BYD ณปัจจุบันเนี่ยปรับราคาลงมายกให้เพื่อนสมาชิกครับ ปรับราคาตั้งแต่นู่นเลยนะฮะ BYD Dolphin นะครับ BYD Atto 3 Sealion 6 นะฮะ Sealion 7 และทุกๆรุ่นนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าโหดขั้นสุด ภาพก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละฮะเพื่อนสมาชิกจะเห็นด้านหลังนะครับว่าบูธของ BYD ณปัจจุบันเนี่ยโอ้โหคนเข้ามาดูเยอะมากๆนะฮะแต่ว่าบูธ BYD นะครับปีนี้ถือว่าใหญ่นะครับพื้นที่เนี่ยสามารถจะเดินได้นะฮะสามารถจะเดินแบบสบายๆได้นะครับแต่พอนะอยู่ในงานตอนนี้นะฮะเพื่อนสมาชิกจะเห็นนะว่าถึงแม้จะใหญ่ขนาดนี้บูธก็ยังแน่นอยู่ดีนะฮะคนก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับถือว่าเป็นอีกบูธหนึ่งที่เพื่อนสมาชิก ต้องมาดูให้ได้ว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับ BYD ปีนี้โกนแบบสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูบูธถัดไปกันครับ และทีนี้มาดูบูธของ AION นะเพื่อนสมาชิกต้องใช้คำว่าบูธแตกนะฮะณปัจจุบันนี้คนแน่นเอียดเลยนะครับเพราะว่าในบูธของ AION ปีนี้มีโซโหดขั้นสุดเลยก็คือ AION UT นะฮะเนี่ยที่อยู่ด้านหลังกันเลซิ่งตรงนี้นะฮะ AION UT เปิดราคามาเร้าใจสุดๆ 490,000เพื่อนสมาชิก 490,000สำหรับรถ EV 100% นะครับคนก็เลยเยอะอย่างที่เห็นนี่นะฮะแต่ว่า 490,000เนี่ยเพื่อนสมาชิกจำเป็นจะต้องมาที่งานนะฮะมาจองที่งานเท่านั้นนะจอง 2,000 บาทเป็น presale นะครับถึงจะรับส่วนลดนี้นะครับหลังจากนั้นอาจจะเป็น 500,000 กว่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ทางด้านของ AION UT นะฮะเขามี 2 ตัวหลักๆเพื่อนสมาชิกตัวแรกนะฮะตัวเริ่มต้นเนี่ยก็คือตัว 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับนั่นหมายความว่านะฮะวิ่งไปเลยนะฮะ 400 กิโลเมตรชาร์จทีนึงนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวท็อปสูงสุดก็คือ 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับตัว 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จเนี่ยเพื่อนสมาชิก รถเก๋งเล็กนะรถเก๋งเล็กแต่วิ่ง 500 กิโลเมตรโอ้โหสุดๆเลยนะฮะแต่ราคายังไม่ประกาศนะกับตัวท็อปนะครับอยู่ที่ 500,000 ยัง XXX อยู่ยังไม่แน่ใจว่า 500,000 เท่าไหร่แต่ 500,000 แน่นอนนะครับแต่ที่เห็นตรงนี้นะเนี่ยตัวนี้นะฮะ 490,000 คนเพียบเลยนะครับบูธนี่แตกแน่นอนสำหรับทางของบูธ GAC AION นะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจมาดูเลยนะครับเดี๋ยวไปดูบูธถัดไปกันนะครับว่าบูธไหนคนเยอะบ้าง และทีนี้มาดูบูธของ Honda บ้างนะฮะบูธ Honda เดี๋ยวต้องบอกว่าคนเยอะเสมอเพื่อนสมาชิกครับไม่ว่าจัดครั้งไหน Honda ก็ยังคนเยอะเสมออยู่นะครับอย่างที่เห็นด้านหลังนะฮะคนก็โอ้โหเข้ามาเยอะมากทั้งที่บูธใหญ่นะ Honda ปีนี้บูธใหญ่มากมีตัวมาโชว์หลายตัวนะฮะไม่ว่าเป็น Honda City นะครับแล้วก็ HRV โอ้ HRV นี่ยอดจองระเบิดเถิดเทิงแน่นอนนะครับมี Civic มี Accord จัดหนักจัดเต็มหมดนะครับโปรโมชั่นของแจกของแถมก็เพียบเลยนะครับนี่เป็นอีกบูธหนึ่งที่เพื่อนสมาชิกก็เกิดว่ามา Motor Show เนี่ยยังไงก็ต้องมาดูให้ได้ก็คือ Honda นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูบูธถัดไปกันนะครับและทีนี้มาดูบูธของ Great Wall Motor บ้างนะฮะตอนนี้ต้องบอกว่าคนเยอะแบบมากๆเลยนะฮะเพราะ Great Wall Motor นะครับมีการปรับลดราคาใน ORA Good Cat นะครับแล้วก็เปิดตัวใหม่ล่าสุดด้วยก็คือ Tank 300 ซึ่งราคาเปิดมาเนี่ยโอ้โหถือว่าถูกสุดๆในกลุ่มของเขาเลยนะฮะก็คือในกลุ่ม PV เนี่ยแทง300นึงบอกว่าโอ้โหราคานี้เร้าใจนะฮะจากเพื่อนสมาชิกจะเห็นนะฮะว่าทางด้านของ Great Wall Motor บูธเนี่ยใหญ่มากปีนี้นะฮะแต่ว่าคนก็ยังแน่นอยู่ถ้าเกิดว่าใครได้อยากให้แท้ง300หรือว่าลดราคาไม่แพงมาก Great Wall Motor เนี่ยต้องมาให้ได้นะครับเดี๋ยวไปดูบูธอื่นกันต่อนะครับ และทีนี้มาดูบูธ MG บ้างนะครับบูธ MG ตอนนี้นะครับคนเข้ามาเยอะมากๆ แน่นบูธเลยนะครับ เพราะว่าทางด้านของแบรนด์ MG เนี่ยมีการปรับราคาใหม่นะฮะเซอร์ไพรส์ขั้นสุดเมื่อวานนี้นะครับก็คือ MG4 MG4 Electric ณปัจจุบันนี้ราคาเหลือ 550,000นั่นก็เลยทำให้ทุกคนนะฮะโอ้โหพยายามจะเข้ามาในบูธ MG อย่างที่เห็นนี่แหละครับ แล้วเขาเปิดตัวใหม่อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์เปิดราคามา 700,000 กว่าบาท ยังไงก็ต้องมาดูให้ได้นะฮะนี่คือบูธที่มีคนเยอะแบบสุดๆ อีกบูธหนึ่งนะครับและที่มาดูเวิร์กนี้นะฮะเวิร์กนี้มีริดารามีซีเกอร์แล้วก็มีฟอร์ดนะครับคนนี้เข้ามาเยอะอย่างต่อเนื่องอย่างที่เห็นเนี่ยฮะด้านหลังเนี่ยโอ้โหคนเริ่มเข้ามาอย่างมาก อย่าลืมนะฮะตอนนี้กันเรสซิ่งรีวิวอยู่นี่นี่คือชั่วโมงแรก นี่คือชั่วโมงที่ 1 ในช่วงของงานมอเตอร์โชว์ปี 2025 นะครับถ้าใครอยากมาดูนะฮะก็เข้ามาดูได้เลยนะครับนี่ต้องบอกว่าตอนนี้คือวันแรกนะฮะและยังไม่ใช่วันหยุดด้วยนะ คนยังเยอะขนาดนี้ ถ้าเป็นช่วงวันหยุดคนจะเยอะขนาดไหนเดี๋ยวจะพามาดูในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็คือว่าเป็นบูธที่คนเข้ามาดูเยอะมากๆ ในชั่วโมงแรกของมอเตอร์โชว์ปี 2025 นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เป็นสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ